สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็มาที่แหล่งโบราณคดีบ้านก้านเหลืองกับคุณหมอเอกนะคะ นี่ เราอยู่ที่ไหนคะตอนนี้
ตอนนี้อยู่ที่แหล่งโบราณคดีบ้านก้านเหลืองนะครับ ก็เป็นแหล่งโบราณคดีที่มีการขุดค้นแล้วก็เปิดเป็น Site Museum ครับทุกคน เนี่ยฝั่งเนี้ยด้านนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันนะครับ มันจะมีเป็นหลุมขุดค้นที่เขาเปิดจัดแสดงเอาไว้นะครับ ทุกคนไปดูกันเลยไป
ไปกันเลยไปค่ะ หูสูงมากๆเลยนะคะ มองลงไปด้านล่างอะค่ะ
ใช่ครับผม อันนี้ก็เป็นแหล่งโบราณคดีที่มีการอยู่อาศัย2สมัยด้วยกันนะครับทุกคน อันนี้หมอเอกก็ได้มาจากข้อมูลของกรมศิลปากรนะครับ ที่มีการขุดค้นเมื่อปีพ.ศ. 2533 แล้วก็ปี 2535 นะครับ ก็หลังจากที่ขุดค้นนะครับ พบว่าที่นี่เนี่ยมีชั้นวัฒนธรรม ก็คือมีการอยู่อาศัยอย่างน้อยเนี่ย2ช่วงด้วยกันนะครับ ก็คือช่วงแรกเนี่ยชั้นล่างๆเนี่ยจะเป็นการอยู่อาศัยของกลุ่มที่เป็นก่อนประวัติศาสตร์ตอนปลายสมัยเหล็กนะครับ ประมาณ 1,500 ถึง 2,500 ปีมาแล้ว กลุ่มนี้ก็จะมีการฝังศพที่เรียกว่าการฝังศพสมัยที่2หรือว่าครั้งที่2ก็คือเขาฝังไปแล้วรอบนึงแล้วก็เอากระดูกมาบรรจุลงในหม้ออีกทีหนึ่งนะครับเอาไปฝังลงอีกครั้งหนึ่งเรียกว่าการฝังศพครั้งที่2นะครับกับชั้นวัฒนธรรมอีกชั้นหนึ่งที่มันจะอยู่ตื้นอยู่ด้านบนๆนะครับจะเป็นชั้นวัฒนธรรมที่อยู่ในช่วงสมัยประวัติศาสตร์ตอนต้นนะครับช่วงที่ประมาณพุทธศตวรรษที่12 13ประมาณนี้นะครับก็จะร่วมสมัยกับวัฒนธรรมทวารวดีในภาคกลางของไทยแล้วก็วัฒนธรรมสมัยก่อนเมืองพระนครที่อยู่ทางกัมพูชานะครับก็จะเป็นช่วงที่มันมีอายุร่วมสมัยกันนะครับอันนี้ก็เป็นแหล่งโบราณคดีที่ถือว่าอยู่ใกล้ในส่วนของจังหวัด ตัวจังหวัดอุบลราชธานีมากที่สุดเลยนะครับใครที่ชอบด้านประวัติศาสตร์โบราณคดีนะครับห้ามพลาดต้องมาเที่ยวชมที่นี่นะครับมี Site Museum นะครับก็คือหลุมขุดค้นที่เปิดให้ทุกคนได้ชมแบบนี้เลยนะครับทุกคนเห็นหม้อไหภาชนะที่เป็นกลมๆที่เขาตั้งแท่นไว้ไหมครับเนี่ยมันจะเป็นภาชนะที่บรรจุกระดูกนะครับที่ฝังเขาเรียกว่าการฝังศพครั้งที่2นั่นเองครับผม พื้นที่หลุมสะอาดสะอ้านนะครับสำนักศิลปากรที่9อุบลราชธานีนะครับดูแลอย่างดีนะครับทุกคนเห็นไหมครับพื้นหลุมสะอาดนะครับมีการดูแลรักษาตลอดนะครับ ครับนี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจของจังหวัดอุบลราชธานีนะครับก็แหล่งโบราณคดีบ้านก้านเหลืองแห่งนี้ตั้งอยู่ไม่ไกลตัวจังหวัดด้วยนะครับเดินทางง่ายสะดวกสบายนะครับก็ใครที่สนใจด้านประวัติศาสตร์โบราณคดีก็อย่าลืมแวะมาเที่ยวชมที่นี่นะครับสำหรับวันนี้หมอเอกก็ขอลาไปก่อนพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปสวัสดีครับ